ตอนนี้เกม Rov ใจดีผมได้ให้เล่น skin ระดับสูงฟรีผมนั่นก็คือนาคอสเตล่าแล้วก็มี skin อื่นอีกค่อนข้างเยอะเลยนะผมมา มาพร้อมกับ skin <laughs> ระดับสูงสี่คน
ไม่แล้วภาพขยับคือแบบนั่นนั่นอันนั้นภาพขยับจริงเหรออันนั้น
คนซื้อได้ตังค์เหลือรวยเลยเนี่ย
เฮียมาเลยโคตรสวย
ภาพขยับจริง
ไอ้เหี้ย
โคตรโง่
สิงโตทีโพสไอ้สัตว์
อันนี้มันหลุดอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้แม่ง
จริง
อันนี้มันหลุด skin ทุกคน skin ปีเอ้ย
ต้นกับมาเจียวของเขา
เออมันเบรกกูมันเบรกกู
ไอ้สุดหล่อถ้ามึงเล่นควายนะเหี้ยเสีย skin หมดเลย
เออเสียของไหม
skin อย่างสวยเล่นไก่ไม่ได้นะเว้ย
ได้ได้ ไหวไหวเล่นหน่อยเล่นหน่อย
Starlight is the best form of applause for shields.
เอ้ยลืมเปิดนี่มาเลยอะท่าเต้น
ปิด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  ปิดปิดปิด
เอ้ยอะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไร
เปิดปัด ตีตีตี double kill ไหม double kill โอ้ย หมาทรงหมาดี เหี้ย skin โคตรสวยเลยพี่ไอ้เหี้ยโคตรสวยแต่เหมือนแต่เหมือนฉลามไม่มี
ก็เหมือนฝั่งตรงข้ามจ้างมาเลย
skin แต่ตัวเองนั้นก็อยากจะมีบทบาทหรือไง
เฮ้ย เล่นสกิน
ตายนะ
ผมรอด
จริงไม่รู้เจอ
ตายนะเว้ยสุดหล่อเลยนะเว้ย
เฮ้ย
ตายไม่ได้ครับตายไม่ได้ครับ
เออ กลับบ้านดีวะแต่ว่าผมฝืนกูไม่สนไอ้เหี้ย
ประวานมาอะไรเงี้ย เฮ้ยตีประวาน
ปาดตับ
โอ้ยโอ้ย
สามคิวไอ้เหี้ยคุยได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่
แม่งใหญ่กว่าหัวไอ้เหี้ยมาตอนแรกอะ
เออ
โคตรใหญ่เลย
ใหญ่มากก็
อันนี้ตัดสินซื้อเลยไม่ใช่หรอกแม่ง ใหญ่จัดไปเลย
ที่ซื้อกันตอนใหญ่
Universe will witness
ตอนแรกกูรู้สึกว่าแค่ยิงแรงเฉยๆอะรู้สึกยิงแรงแต่อย่างอื่นกูไม่ค่อยรู้สึกอะไร
ใช่เอาไว้กันที่ที่กูซื้อเพราะสีเอฟเฟกต์แม่งสวยตอนนั้น
อึ๊บ
โอ้โหแสบตาไอ้เหี้ย
ไม่รอดแม่งเยอะเยอะมากเลยแต่
ไอ้เหี้ยแสบตาแล้วแสบตากูแสบตามาก
เฮ้ยไอไอนี่สวนจังหวะนี้ผมจะสวน
ช่วยกูด้วย
จังหวะนี้ผมจะสวน
ไม่มีสกิลสองแล้วพี่นี่
แม่งเลย
จะมาทำเหี้ยอะไรทั้งสองตัวสามตัว
เฮียโอ้ยโคตรเท่แต่บอกเลยเอ้ย ฟ้ากูโดน
The stellar core only takes
เฮ้ยเฮียพลาด
แล้วนะ
Shatter the chains.
โอ้สุดหล่อกูโอ้
โอ้ไอ้มันเยอะจังวะแต่มันก็จะตายกันหมดแล้วทำไมแบบคนตามมันช้าจัง
โง่ เห็นถ้าเกิดอะไรมึงเล่นอะไร
ก็สวยว่ะแต่แบบ
skin สุดหล่อเลยนะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจใจเย็น
มึงทำให้ skin เสียหายหรอ
เดินเปิดไปดิโอ้ยมึงก็
พูดกูพูดกับตัวเองไว้ตลอดเลยถ้าเกิดกูได้มาโจกูจะว้าตลอดเวลา
มึงควรจะเล่นรอไหม อืมไอ้สัตว์ล้าล้ากูด้วยไอ้เหี้ยกว่าจะเข้าอีกควายไหม
เนี่ยเหรอ
ถ้าว้ามันสวยกู
ตีมันเกลียวดีกว่า หนูธรรมดาไอ้เหี้ยปกติ
อ๋อธรรมดา
แต่ผมก็อยากเล่น
ได้แตกโอ้ยอาริลักกู
Further.
เอ๊ะเอ๊ะไล่ซอย
ตัวเฮียไม่น่าจะมาแต่แรกเนี่ย
ตี
A surprise that's both unexpected.
ไป คุยกับลากมะม่วงซะเถอะ
The universe will witness the light of my stellar core.
เหี้ยอะไรเนี่ย ยาเลกิซี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยหลอก
เฮียทำอะไรทำอะไรทำอะไรเอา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 
Starlight should belong to everyone. This magic show does not need a
เข้าไปได้ป้อมป้อมอ้อยแบบขอโทษไอ้เหี้ยเยอะไอ้เหี้ยอึ๊บอึ๊บไหวไหวหรือเปล่ากูกลับไปไหม ไอ้เหี้ย
กูว่าไอพีมันก็น่าจะคิดถึงไอ้ปาวานด้วยมั้งเพราะรหัสเก่ามันมันมีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
เออ
มีเหรอ
ไม่มีเหรอ
หรือแบบมีควาย
อ๋อ
อ่า
มันดูไม่มี
ซื้อตัวแรก
เอาเหี้ย
จุดเริ่มต้นการเติมเกมนะครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็จุดเริ่มเริ่มต้นการโดนแฮ็ก
ไม่น่านะจุดเริ่มต้นไม่อยู่ใน Free Fire
Trying to uncover the truth behind magic
อ๋อเออด้วยว่ะเออลืม
will only
แม่งแบบ
เอา
lead to losing one's.
แม่งแบบตอกย้ำแล้วก็ตอกตอกย้ำ
จุดเริ่มต้นโดนแฮ็กแม่ง Free Fire ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ไม่มี รองเท้าไอ้เหี้ย
That's what you call a true surprise.
แล้วมึงไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันมันเพิ่มความอยากให้กูอยากซื้อมาจอเขาไปอีกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยต้นตาย
Light of stars.
กูจะช่วยมันไงอะ
เกมมันทำอย่างนี้มันเพิ่มความอยากให้กูอยากได้อยากได้มาโจเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะเนี่ย
ซื้อดีไหม ง่ายสุดถูกด้วย ถูกกว่าเติมเองอ่ะ
ไม่มี ไม่มีสแต็กนะ
มีอยู่แล้วเยอะสามพันกว่าสี่พันเนี่ยถูกกว่าเติมเอง
เล่นดิเล่นดิ
Trying to uncover the truth behind magic
หมด เร็วไงมันมันหายไป เร็ว
will only lead to losing oneself.
มึงคิดเหรอไอ้เหี้ยว่าคนจะเอามาโจมีแค่กูคนเดียวเหี้ย
เมื่อกี้นี่มาอีกแล้ว
ไอ้ตาแม่งลาดวะ เฮีย
Reaching the stellar core only takes two
กีฬาเชี่ย
แม่งลาดหมดเลยไอ้สัตว์
steps. Shatter the chains and return to the Star Slayer.
มึงสนใจปุ๊กก่อนไหมเหี้ย
มาสนเฮีย
แต่ส่งทำไมหมดห้าไอ้เหี้ย
คือเขาบอกว่าเขาจะบับพิกซี่ว่ากูกลัวแม่งมาโจแม่งเผลอมาเหี้ยแล้วกูซื้อไอโนบาระไปเลยว่า อืมเป็นไปได้ปะ
เนื้อแกเป็นไก่เลย
โคตรแรง บอกแล้ว skin
บัฟดาเมจ skill หนึ่งอ่ะ
มาอย่างเนี้ย
นี่พี่มันแรงวะ
บัฟ damage skill หนึ่งอ่ะ
โอ้ต้นเรียบร้อยลาก่อนถ้ามันบัฟงั้นมาจริงไงอีกไม่นานแล้วเลย มึงเตรียมตัวบอกลาได้เลย
I don't revel in applause.
ไอ้เชี่ยหลามนี่กูกลัวนะตบตบกูวะ
The smiles from retrieving the stellar core
ถ้าบัฟมาแล้วน่าเล่นเยอะๆหน่อยอ่ะ
inspires me further.
งั้นลาก่อนแน่เหี้ย
Controlling multiple dimensions.
ไปเบิร์นน้ำเหี้ยวะเนี่ย
The universe will witness the light of my stellar core!
นั่นไม่คิดจะให้กูเฉิด ฉายอะไรเลย
คลิปพี่เนาะโทษทีพี่ต้องการคลิป
ulti กูได้ ulti กูได้กดแค่สองรอบเองไอ้เหี้ยแล้วกูก็ไม่กดอีกเลยอีสายไม่เอามาเลย
ตอนนี้ดิ อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ เรายังไม่จบเอ้ยใครอ่ะอ๋อเยบัต
A shining starlight is the best form of applause.
เอ้ยแบตจะหมด
อ่ะ
แล้วแม่งเก็บจริงนะเนี่ย
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่มี skill
เอ้าสุดหล่อกูตายอีกแล้วเนี่ย
skill ขาดหน่อย ไอ้เชี่ย แบบ skill เล่นๆมันก็แบบมันมันก็
Starlight should belong to everyone.
สวยอ่ะมัน
This magic show does not need applause.
มึงเหนื่อยอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้มันมันสวยจริงเว้ยมัน
กูว่ามึงเห่อะกว่ากูอีกอะตะกูว่ามึงเห่อะกว่ากูอีกนะ
มัน ไอ้แบบคือแบบ dimension คือมันก็สวยแต่แบบไอ้แค่นี้มันแบบอลังการเลยอะ
In this,
แล้วไม่เป็นหอกด้วยไอ้เฮียแต่ไม่ใช่แม่งสำ
I will redefine the
skin นี้มา
สำ
rules of dimension.
จากมาจากเกมอะไรครับพี่ลองพูดสิ
เอโอเค
My assistant,
ไม่รู้
import ส่งตรงมาเลย
อืมอืม
hidden among the
กูไม่รู้ไอ้เฮียไม่รู้
แต่ว่า
myriad
เลย
เหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะหนึ่งพัน
stars.
นำเข้าเลย
เปอร์เซ็นต์เลยอะ
skin เนี่ย
เออ skin import จากจีนร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเป๊ะเป๊ะ มันก็เลยสวยไงเหี้ย
ไม่นานพูดภาษาจีน
โอ้
เพราะแม่งไม่ได้
เลย
โหเฮีย
ทำเองเฮ้ย
อ้าว
เฮียหลามแรงจังวะไอ้เฮีย ไอ้สัส
โอ้ skin สุดหล่อกูคิดตาจังวะ
เสียชาติเกิดจัดเลย
เกิดชาติเกิดสุดหล่อจัดเลยเนี่ย
ไอ้หลามมันตัดบทกูไอ้เหี้ยเงินแม่งเจ็ดพันแปด
เออ เจ็บสุดตาแฮน
เงินแม่งเจ็ดพัน
ไอ้สุดตาตาหน้าไปสกอยกูไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อยากเล่นวะ ไอ้ มึงมาเป็นกูไม่ไล่ทราบกูมีตันมั้งไอ้เหี้ย มึงดูตัวฝั่งเขามึงรอเป็นเดียวไหม ไอ้เบิ้ล เบิ้ล
โหนั่นแหละครับเรา
เรียบร้อย
มันได้ยังวะ ป่าสามพันกรู ไอ้เหี้ย
ปั๊มเนี่ยปั๊มเนี่ยแต่ไหนก็เกิดแล้วปั๊มแม่งแบบไม่ต้องจบเลย
ไอ้
The
เอาติด
เออ
shining starlight's the best
ไหนๆพวก มึงเกิดกันหมดแล้วเลยเล่นๆกันไป
cheers.
ก็บ่อยเบิ้ลตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็ล้ากูหมดเลยควายเอ้ย
อะไรมึงไง กูสั่งซูชิตรงนี้เว้ย
ช่วยเหี้ยเลย
ที่มันเรื่องอารอนจริงเหรอวะ
กูปาหนึ่งดีแม่งก็
เฮ้ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ตายโง่ เดี๋ยวมึงจบ
Trying to
สเต
เออ
ล่าก็ต้องได้เฉยชายวันนี้
ทำสามทางไป เลยต้นทำสามทางไป
will only lead to losing one.
จริง stream streamer สามสามทางเอาแม่งดิ
เรื่องความตึง
ดูปัญญาอ่อนดีนะ
กูก็เหมือนไม่มีไอ้อะ มีตอนนี้เหมือนไม่มี
เออไอ้ skin เช่าเว้ย
เออแม่งเหมือน skin เช่าเลยเพราะมันตั้งใส่เป็นตัว skin แล้วมันเห็นในโปรไฟล์
อาย่ากูมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
Pen brings down a
ใส่ควาย
กูดูไก่อยู่ไอ้เหี้ย
smile. That's what you call a truth.
เนี่ยพวกสาเหตุที่กูสกอร์เป็นอย่างเงี้ย
เอาหมดอ่ะนี่กูเอาหมดอ่ะควาย
Sing
นี่
คิวกู
คืออะไร
stellar core open.
โอ้ยเหี้ยยังตายอยู่ไอ้เหี้ยกูโดน อะไรอะไรวะกูพี่เหี้ยอะไรกู
เอ้ากูแก้แค้นนะกูแก้แค้นนะ
อย่าเพิ่งจบ
ไม่โดนกู
เออจบบ้านจบบ้านได้
อย่าเพิ่งจบ ยี่สิบนาที กูจะสนุกอยู่ไม่ ไม่เอาไม่
เสียงเบิร์นเหี้ยอะไรมัน
ไม่อย่าเพิ่งจบเลย
เนี่ย
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
มึงโดนเทล solo queue มึงกูกูไม่ได้ไงแล้ว ไม่ได้เก่งโดนเทล solo queue ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
มึงตัวอะไรบิวโลโกสุดในเกมเลยไอ้เหี้ย
Traversing.
ไม่ เอ็ม วี พี ของกูอยู่แล้ว
ต้องไปกดดูอะไรวะ
กูหดกูหดเกินกูหดเฮียสิบห้าหกสิบสอง damage แสนสองโคตรเยอะ
นี่